สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาเจ้าอยู่แห่งไหน หรือ จะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร แต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาเจ้าอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบู่ทอง
จะไปไหนกันล่ะ
ไปกับเมียค่ะ ไปกัน
อ๋อ จะพาพระมเหสีไปถวายที่พระบรรทมใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้ ฉันน่ะอยากให้ มีความประหลาดใจให้กับองค์เหนือหัว
ดีเลยค่ะ
เอาอย่างนี้นะนี่ฉันวางแผนไว้ คลุมหน้าไป แล้วพอถึงเวลา ค่อยเปิดหน้าพระราชาจะได้ ประหลาดใจตกใจดีไหม
ค่ะ
นะฉันคลุมหน้าแล้วนะ แล้วเดี๋ยว ก็พาเดินไปส่งนะ ร้อยท่านไปจัดการได้เลย
หยุดก่อน
ช้าก่อนท่านอำมาตย์สิงขอน เรารู้นะ ว่าท่านน่ะสลับเปลี่ยนตัวพระมเหสีเอื้อยกับอ้าย เราอยากจะรู้นะ ว่าท่านน่ะนำตัวพระมเหสีเอื้อยไปที่ไหน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะท่าน
อย่ามาทำใครเสือ เราสองคนเนี่ยรู้แผนการของท่านทั้งหมดแล้วท่านอมาตย์ ท่านเนี่ยได้เอานางอ้ายมาเปรียบกับพระมเหสีเอื้อย บอกเรามาซะเถอะ ว่าตอนนี้พระมเหสีอยู่ที่ใด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง แล้วเราก็ไม่รู้เลยแล้วท่านทั้งสองจะมาบังคับให้ท่าน
หุบปากเสีย ท่านอมาตย์ ท่านทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจดี ท่านรับใช้อยู่ใต้เบื้องยุคลบาทขององค์พรหมทัตมาตั้งนาน แต่ท่านกลับทำเช่นนี้ ท่านมันเป็นงูเห่าในเมืองจริงๆ
ถ้าหากว่าเรื่องนี้ รู้ถึงพระเนตรพระกันองค์พรหมทัตแล้วก็ ท่านจะต้องหัวหลุดออกจากบ่า
หัวหลุดจากบ่าเลยอย่างนั้นก็ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ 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 ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ท่านจะบอกได้หรือยัง ว่านำตัวพระมเหสีเอื้อยไปไว้ที่ใด
บอกมาตรงนี้
ถ้าไม่อยากตายบอกมา
หากท่านไม่บอกเราจะตัดหัวท่านตรงนี้แหละ
ถ้าท่านไม่บอกแล้วแล้วก็เราจะนำตัวท่านขึ้นเฝ้าองค์เหนือหัวพรหมทัตไป
ไป
เฮ้ย
แม่หมอตัวดี ทำเรื่องอีกแล้วมาสลับหนูเอื้อยเป็นอีอ้ายเอาอ้ายมาเป็นหนูเอื้อย ไม่ได้การแล้วข้าต้องไปช่วยหนูเอื้อยแล้วงานนี้ แม่หมอตัวดีเราเจอกันอีกแล้วนะ
เจ้าต้องการอะไรฮะ
ก็ข้ามาขัดขวางเจ้าละสิแม่หมอ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเจอดีกัน
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าจะไปไหนแม่หมอ
ข้าไม่หนีไปไหนหรอก
แม่หมอตัวดี สีข้าบ้างแล้วนะ
นอนสิจ้าเอื้อย
อืม
เฮ้ย อ้าย แล้วเอื้อยล่ะเอื้อยอยู่ไหนเอื้อยไปไหน อะไรเนี่ย ทหาร ทหาร ทหาร
ทำไมเหรอเพคะ หม่อมฉันอ้ายไงเพคะ
ไม่แล้วเอื้อยอยู่ไหน
เอื้อย ไม่รู้สิเพคะแต่ที่อยู่ตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่อ้ายเท่านั้น
ไม่ เราต้องการเอื้อยเท่านั้นไม่ต้องการอ้าย พิษณุ สนธยา
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้พร้อมเพรียงกันว่าราชการสามโมงเช้า ที่ท้องพระโรง
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระยาโทษพิพลเก้าเก้ากระหม่อมชั้นนำพระกระแสรับสั่งจากองค์เหนือหัวพรหมทัต นำสุพระราชสารมาถวายแด่พระมเหสีพุทธเจ้าข้า
เราขอขอบใจท่านมาก ท่านสนธยา ท่านจงนำราชสาสน์มา ในราชสาสน์นี้มีร้ายดีประการใด ท่านจงนำมา ณ บัดนี้
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าข้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมอำมาตย์พิษณุ นำสารมาถวายและ ขอ พระอนุญาต อ่านสารทูลถวายพุทธเจ้าค่ะ
ท่านจงเร่งอ่านเถิด
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าค่ะ ในนามของเราองค์เหนือหัวพรหมทัต ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าเองได้ทรงพระประชวรหนัก ไม่สามารถที่จะว่าขานราชการงานได้ จึงมอบหมายให้กับ อำมาตย์พิษณุ ว่าขานงานราชการแทนเรา ดังมีต่อไปนี้ หนึ่ง ท่านอำมาตย์สิงห์ขอน ได้กระทำความผิด สมรู้ร่วมคิดกันรับพาตัวพระมเหสีของเรา มีความผิดถึงขั้นประหารชีวิต แต่เนื่องด้วยนึกถึงคุณงามความดีของท่านอำมาตย์ ที่เคยมีกับ บ้านเมืองของเรา จึงลดโทษให้ เหลือการ จำคุก บุคคลต่อไป คือหญิงอ้าย ซึ่งกระทำความผิด ลักลอบเข้าไปในห้องบรรทมขององค์เหนือหัวพรหมทัต สร้างความเสื่อมเสียให้กับราชวัง จึงตัดสิน หญิงอ้าย ให้ถูกจำคุก
ไม่จริงลูก ช่วยลูกด้วยนะพี่
ได้โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ ลูกเอื้อย เอ้ย พระมเหสี โปรดอภัยโทษให้กับ น้องอ้ายด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ
ตามคำพระบัญชาของเสด็จพี่ ลูกเองก็ไม่สามารถที่จะขัดได้จ้ะ
ท่านอมาตย์สนธยา นำตัวนักโทษอมาตย์สิงขอนไปหน้าที่จองจำณบัดนี้
รับพระบัญชาพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ ท่านหัวหมู เร่งนำตัวนักโทษสู่ห้องคุมขังณบัดนี้
พะยะค่ะ
อย่ามายุ่งกับลูกของฉันนะ
ทำใจไว้เถอะคณิถี เวียนถูกก็เวียนแก้ ลูกหนูต้องยอมรับผิดนะลูก
พี่ พี่ไม่นะพี่ ลูกไอ้ของแม่
คณิถีใจเย็น
แม่ ลูกไอ้เอาลูกกลับไป
คณิถี
แม่ ไอ้คิดถึงแม่ แม่จ๋า แม่อยากกลับบ้านแม่อยู่ไหน อยากถึงลูกแม่
ลูกไอ้ ลูกไอ้ของแม่ ลูกแม่ เป็นยังไงบ้างลูก ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยแม่อยากให้ลูกของแม่กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม
แม่กลัวแม่
ไม่ต้องกลัวลูกแม่อยู่ตรงนี้ลูกเอ้ยแม่จะต้องช่วยลูกของแม่ออกมาให้ได้
คณิถีทำใจไว้เถอะ
พ่อต้องช่วยนะพ่อ
เราเกิดเป็นคน เราต้องยอมรับผิดนะลูก พ่อจะช่วยลูกจะพยายามช่วยลูก
ไม่อยากเห็นลูกแม่
ใจเย็นลูก
แม่แม่ฟังอายนะ แม่ไปหาพี่เอ้ยนะ แล้วแม่ขอให้เขาปล่อยตัวอายนะแม่นะไม่ต้องช่วยอายนะ
ใช่พี่ ฉันจะไปขอลูกเอ้ยให้อภัยให้น้องพี่ เรามีหวังแล้วพี่ ลูกเอ้ยแม่จะช่วยลูกเองนะลูกนะ ลูกมีทางรอดแล้วพี่ รอแม่ที่นี่นะลูกแม่จะกลับมานะลูกไอ้นะ
เดี๋ยว
เอ้ย
ใจเย็น
อะไรเหรอพี่ ฉันจะไปหาลูกเอ้ยให้มาช่วยลูกไอ้อะไม่รักลูกก็อย่ามายุ่งกับฉัน
เดี๋ยวรอพี่ก่อน
ลูกเอ้ยเอ้ย
เสด็จแม่
ลูกเอ้ย ลูกต้องช่วยน้องนะลูก เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องกันนะหนหลังนะลูกนะ ช่วยน้องนะลูก
หนูต้องช่วยน้องนะ สิ่งใดที่น้องทำผิดหนูอภัยให้น้องหนูต้องช่วยน้องให้ได้นะ
เสด็จแม่เดี๋ยวลูกจะช่วยพูดกับเสด็จพี่พรหมทัต ให้ช่วยน้องให้ได้ ยังไงน้องอ่ะก็เป็นน้องของเอื้อย ยังไงเอื้อยก็จะช่วยน้องออกมาให้ได้จ้ะ เอื้อยจะช่วยน้องออกมาให้ได้
จริงๆลูก
จ้ะแม่
ช่วยน้องให้ได้นะแม่
จ้ะแม่ เอื้อยจะช่วยน้องออกมาจากจองจำให้ได้
เรื่องเนี้ยเราว่ามันไม่ยากหรอก ที่จะใช้แผนการในการจัดการนางเอื้อย
แล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะเพคะ
เราก็แค่มอบยาบำรุงให้นางเอื้อยเป็นการต้อนรับให้กับมันในการกลับมาเข้าสู่วัง ก็แค่เปลี่ยนจากยาบำรุงให้เป็นยาพิษ
ฮะ
ใช่นั่นแหละเป็นอย่างที่พวกเจ้าคิด
แต่องค์หญิงเพคะถึงตายแล้วเพคะ
นั่นสิเพคะ
เราจะเก็บมันไว้ขวางลูกหูลูกตาเราทำไม
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเราก็ต้องรีบชิงลงมือนะเพคะ
ใช่
พระองค์หญิงเพคะ ถ้าหากว่าองค์หญิงต้องการแบบนั้น หม่อมฉันยินดีจะขอ จัดการแผนนี้เองเพคะ
มีเวลาเมื่อไหร่ เหมาะเมื่อไหร่สมควรเมื่อไหร่พวกเจ้าสามารถจัดการได้เลย
ขอบพระทัยเพคะองค์หญิง
ขอบพระทัยเพคะองค์หญิง เพคะองค์หญิง เชิญประทับก่อนเพคะพระมเหสี หม่อมฉันขออนุญาตนั่งข้างๆนะเพคะ ไหนๆก็ตอนเนี้ยเราอยู่กันเองแล้ว คงไม่ต้องให้ น้องเนี่ย เลือกพระองค์เป็นพระมเหสีหรอกนะเพคะ
จ้ะไอ้น้องพี่
พี่เอื้อย ไอ้ต้องขอบคุณพี่เอื้อยมากๆนะจ๊ะ ที่อุตส่าห์ช่วยไอ้ออกมาจากคุกถ้าไม่อย่างนั้นไอ้คงขาดใจตายเป็นแน่เลย วันเนี้ย ไอ้อะเห็นความดีของพี่แล้วซึ้งน้ำใจของพี่แล้วจริงๆจ้ะ
จริงด้วยจ้ะลูกเอ้ยเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะก็ต้องรู้จักรักใคร่ปองดองกันมีอะไรก็ให้อภัยกันนะลูกนะอย่างเงี้ยมันถึงจะมีความสุขลูก
เป็นไงล่ะเอื้อยเห็นไหมล่ะพี่น้องกันยังไงก็ต้องเป็นพี่น้องกันอยู่วันยังค่ำ
ขอพระทัยเพคะองค์หญิงมัลลิกาที่เป็นห่วงเอื้อย
อย่ายุ่ง
อันนี้ของพี่
ขอบใจจ้ะอ้าย
ส่วนอันนี้ของฉันฉันก็เดี๋ยวเป็นเพื่อนพี่เหมือนกันนะไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเจือปนแน่นอน
ขอบใจนะจ๊ะน้องอ้าย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เราเป็นพี่น้องกัน
เป็นไรจ๊ะน้องอ้าย
ไม่เป็นไร
อ้ายเป็นไรจ๊ะ
ลูกไอ้ลูกไอ้ ช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วยลูกไอ้ลูกแม่ ทหารช่วยลูกฉันด้วยนะเป็นอะไรลูก
เกิดเหตุอะไรขึ้นนะพุทธเจ้าค่ะ
ช่วยลูกฉันด้วย ลูกไอ้ ลูกไอ้ ลูกแม่
อะไรเหรอ
ไอ้
ไอ้ไอ้ลูกพ่อ
ลูกไอ้
ไอ้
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 ลูกไอ้ ลูก ลูกพี่
ไอ้หนู
ไอ้อย่าทิ้งพี่ไปไอ้ ไอ้
ลูกอ้าย ลูกอ้ายของแม่ ลูกอ้าย ลูกอ้ายคุยกับแม่สิลูก ลูกอ้าย ลูกอ้าย ลูกอ้ายของแม่ พูดกับแม่สิลูก ลูกอ้าย ลูกแม่ ทำไมไม่พูดกับแม่ล่ะลูก ลูกอ้าย ลูกหิวใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่จะไปหาข้าวหาปลาให้ลูกกินนะ ป่านเนี้ย อ้ายของแม่คงจะหิว ไปหาข้าวให้ลูกกินดีกว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นพึงสนอง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มนุษย์ทุกวันนี้ ล้วนจะสร้างแต่สิ่งไม่ดี ขอให้ทุกคนจงรู้ไว้ว่าการทำดี วันหนึ่งสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรา หากเราทำสิ่งไม่ดี สร้างแต่กรรม กรรมนั้นจะกลับเข้ามาหาเรา แล้วทำให้เราไม่มีความสุข ขอบคุณค่ะ
มารดาเจ้าอยู่แห่งไหน สงสารแก่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาเจ้าอยู่แห่งไหน หรือ จะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาเจ้าอยู่แห่งไหน หรือ จะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง